ข้อเท้าแพลงเอาฝั่งนี้นะคะ
จ้ะ
อันนี้เราก็พัน
อืม
เท้าแพลง ตั้งหม้องนี้เจ็บเนาะ
อืม นี่มันเจ็บนี่
เจ็บหม้องนี้
จ้ะ
พันมันจะสิ
อืม
พันนี่บ่ให้มันแน่นโพด
จ้ะ
แล้วก็บ่ให้มันหลวมโพด
จ้ะ
ให้มันฟิตกระชับพอดี
จ้ะ
หม้องนี้เนาะเจ็บเนาะ
จ้ะ
ให้ลายมันอยู่ซื่อนี้
จ้ะ
เป็นตาเฮ็ดเองได้บ่อยู่บ้าน เฮ็ดเองได้บ่ เป็นตาเฮ็ดเองได้บ่คุณแม่จ๊ะ
ยังว่าแม่เบิ่งอยู่นี่ล่ะ
แม่เบิ่งอยู่นี่ล่ะ
<laughs>
ลายมันสิอยู่ซื่อนี้
จ้ะ
บัดนี้ สิ้นสุดแล้วส่ำนี้ เราก็ติดกิ๊บ
อืม เออ
ได้บ่ แน่นโพดบ่นี่
ก็บ่แน่นปานใด
หลวมบ่
ก็บ่หลวมปานใด
พอดีบ่
พอดี
กระชับบ่นี่
กระชับอยู่
เฮ็ดได้บ่อยู่บ้าน
จั่งว่าเฮ็ดอันมานี่ก่อนแม่นบ่
จ้ะแม่น
เฮ็ดมานี่ก่อนแล้วก็หันมา
แม่น
แล้วก็มาลงนี่ติ
แม่น
เอาลงนี่จึงขึ้นนี่จึงไปหัน
นี่ อ่ะแม่หัดทางนี้ แม่หัดทางนี้ลองเบิ่งอ่ะสมมุติว่าทางนี้เนาะ
จ้ะ
ลองเบิ่งดู
จั่งซี้บ่
แม่นค่ะ
นี่บ่ แล้วก็ไปนี่
ไปนี่แม่น อ่ะขึ้นมานี่บัดนี้ขึ้นมานี่
ขึ้นมานี่
ขึ้นมานี่อันนี้
คือเก่า
อันนี้ทางหัดเนาะ
จ้า
อันนี้ก็ลงมานี่ ลงมานี่
จ้า
มันเจ็บอยู่ซื่อนี่เฮาเอามาลงนี่ คือเก่า ขึ้นมานี่ อ่ะแม่พันนำ อ่ะลงมานี่บัดนี้ลงมานี่ ลงมานี่
จ้า
ได้อยู่ดอกเนาะ
จ้า
พอฮอดนี่มันสิเบิดแล้วเราก็พันธรรมดาเลยแล้วเราก็ติดกิ๊บจั่งซี้
จ้า
ติดกิ๊บกัน บัดนี้วิธีการเก็บ วิธีการเก็บเดี๋ยวหนูจะแนะนำวิธีการเก็บ วิธีการเก็บนะวิธีการเก็บเราก็ ใช้แบบนี้ แล้วก็พันอย่างนี้ พันไปกับหน้าขาอย่างนี้นะคะ
จ้า
เพราะว่าถ้าม้วนอย่างนี้มันนาน
จ้า
แล้วก็ม้วนไปกับหน้าขาอย่างนี้เลย
จ้า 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 จ้า
แล้วก็ซักได้ ซักกับน้ำสบู่ แล้วก็ตากที่แห้ง
จ้า จ้า
ตากที่ร่ม ไม่ใช่ที่แห้ง ตากที่ร่ม ไม่ใช่
ที่ร่ม ตากแดด บ่ได้ตากแดด
บ่ให้ตากแดด มันสิยืด โอเคเนาะ
จ้า